สวัสดีครับสำหรับ Davinci หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการปรับขนาดหน้าจอ ยู ไอ ในการทำงานของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ คือปกติแล้วเจ้าตัวโปรแกรม Davinci นะครับ มันจะปรับขนาดของ ยู ไอ เนี่ยตามขนาดของหน้าจอคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กที่เราใช้นะครับ ซึ่งมันทำให้บางครั้งนะครับ สมมติว่าเราใช้หน้าจอคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กที่มันเล็กเนี่ย หน้าจอ ยู ไอ นะครับก็จะโดนปรับให้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพื่อที่จะทำให้คนใช้เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นในเรื่องของหน้า Preview หรือว่าหน้าจอ Tools ต่างๆเนี่ยได้ชัดขึ้น แต่ว่ามันก็จะมาลดทอนในส่วนของเครื่องมือที่จะมาแสดงผลในตัวหน้าจอนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางคนรวมถึงผมด้วยก็อาจจะไม่ชินนะครับ ซึ่งสำหรับวิธีแก้หรือว่าการปรับขนาดหน้าจอ ยู ไอ นะครับให้มาที่ทางบนซ้ายตรงนี้นะฮะที่มันเขียนว่า DaVinci Resolve แล้วก็เลือกไปที่ Preferences ตรงนี้นะครับผม จากนั้นไปที่ User แล้วก็ตรง ยู ไอ Display Scale ตรงนี้นะครับ มันจะโดนปรับเป็น Auto ปกตินะฮะ อ่ะให้เรากดเข้ามานะครับ แล้วก็ผมแนะนำว่าลองเริ่มจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดูก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กด Save นะครับ ซึ่งคราวนี้พอกด Save ไปเนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนให้ทันทีนะครับ ต้องทำการปิดแล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะอ่ะแล้วพอเปิดกลับเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะสังเกตได้นะครับว่าขนาดหน้าจอหรือว่า ยู ไอ ของเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปนั่นเอง แล้วนั่นก็จะเป็นคร่าวๆของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในตอนนี้เนี่ย Minutes Sharing ของพวกเรานะครับ ก็มีคอร์สสอนออนไลน์นะครับ บนช่องทาง Skill Lane แล้วนะครับ เป็นคอร์สแบบปูพื้นฐานเบื้องต้นเลย ในการปั้นช่องแล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะครับ ด้วยโปรแกรมอย่าง CapCut นั่นเอง และที่สำคัญนะครับ คอร์สนี้เนี่ยเรียนฟรีด้วยนะครับ ส่วนช่องทางลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ข้างใต้ description ของตัววิดีโอเลยนะครับ